น้องแบรนโดค่ะ
แนะนำตัว
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชาย william brandon ฮัตตันครับ อายุเจ็ดขวบครับ วันนี้ผมจะมาร้องเพลงหลงตัวเองครับ สวัสดีครับ ดูคอนเสิร์ตมา กลับมาที่บ้านของตัวเรานะ อาจจะชมตัวเราเองกันไปอะ ดูก็ดูแต่ยังไม่พอ พี่กี้อีกคน ก็ดำรักเธอทางเทียบกับเรา อีกวงเล่นบัลเล่นเบอร์อะไรอะไรน่ะให้เรายังไม่หล่อเท่าเรา กูก้องเพราะว่ายังมีค่าอีกคนที่น่าจับตา บอกทั่วฟ้าว่ายังมีเราอีกคนที่น่าจะดัง ฝันวันหนึ่งว่าเรามันอาจจะมีคนเข้ามาสนใจ ศิลปินเดียวโดดเดี่ยวเดียวได้ยังไม่มีใครจอง ศิลปินเดียว รูปรอยเงี้ยยังไม่มีใครมอง ถ้าเป็นต้องต้องนะสิ่งพัดตัวดียังต้องชิดซ้ายไปเลยเออเออเออรูปร่างหน้าตาโดยกันเป็นเพลงต่อเพลงฉันจะไม่เกรงไม่หวั่น จักรู ดูคอนเสิร์ตมา กลับมาที่บ้านของตัวเรานะ อาจจะชมตัวเราเองกันไปอะ ดูก็ดูแต่ยังไม่พอ พี่กี้อีกคน ก็ดำรักเกินถ้าเทียบกับเรา อีกวงเล่นบัลเล่นเบอร์อะไรอะไรน่ะเห็นเรายังไม่หล่อเท่าเรา กูก้องเพราะว่ายังมีค่าอีกคนที่น่าจับตา บอกทั่วฟ้าว่ายังมีเราอีกคนที่น่าจะดัง ฝันวันว่าเรามันอาจจะมีคนเข้ามาสนใจ ศิลปินเดียว โดด เดียวเดียวได้ยังไม่มีใครจอง ศิลปินเดียว รูปร่างอย่างเงี้ยยังไม่มีใครมอง ถ้าเต้นต้องต้องหน้าเสียงทัดวลียังต้องชิดซ้ายไปเลยเออเออรูปร่างหน้าตาโดนกันเป็นเพลงต่อเพลงฉันจะไม่เกรงไม่หวั่น รูปร่างหน้าตาโดนกันเป็นเพลงต่อเพลงฉันจะไม่เกรงไม่หวั่น ศิลปินเดียว โดดเดียวเดียวได้ยังไม่มีใครจอง ศิลปินเดียว รูปร่างอย่างเงี้ยยังไม่มีใครมอง ถ้าเต้นตอนตองหน้าเสียงทัดวลียังต้องชิดซ้ายไปเลยเออเออรูปร่างหน้าตาโดนกันเป็นเพลงต่อเพลงฉันจะไม่เกรงไม่หวั่น รูปร่างหน้าตาโดนกันเป็นเพลงต่อเพลงฉันจะไม่เกรงไม่หวั่น ขอบคุณค่ะ
แบรนโด โอ้โห หล่อมากไปเต้นจะจะจะด้วย อายไหมลูก อายไหม ไม่อาย ชอบไหมลูก ชอบมาประกวดไหมครับ ชอบ ชอบพี่นี่สวยไหม <laughs> น้องไม่กล้าตอบเลยนะคะเอามาฟังมาฟังคอมเมนต์จากท่านคณะกรรมการดีกว่านะลูกนะ เอาที่คุณครูคนสวยก่อนแล้วกันนะคะ คุณครูคะ อ่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ น้องแบรนดอนนะคะ น่ารักมากเลย ท่าทางการแสดงออกดีมากนะคะ ดูไม่เขินอายและมียักคิ้วหลิ่วตาให้ผู้ชมได้ตลอดเวลา ทีนี้เนี่ย รอเรือหนูชัดมากชัดดีครูชอบค่ะ ทีนี้ควบกล้ำบางตัวยังหาอยู่เนาะคำบางคำมันยังไม่ค่อยชัด แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งคือแอบมีเพี้ยนบ้างบางช่วง ฝึกฟังให้ดีๆนะคะ แล้วจะยอดมากเลยค่ะโอเคค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ ต่อไปนะคะ คุณสุภกรค่ะ
ครับ สวัสดีครับ ครับ รูปหล่อมากเลยเนี่ย
อ่า
นะครับ โตขึ้นมา มีแววนะเป็นศิลปินได้
อ๋อนึกว่าสาวตรึงค่ะ
นะครับ อันนั้นมาอยู่แล้วใช่ไหมครับ
ค่ะ
ก็โดยรวมนะจังหวะดีนะการแสดงออกดีนะครับ ก็มีอย่างที่คุณครูได้คอมเมนต์ไปก็คือมีเรื่องของเสียงนะครับ
ค่ะ
ถ้าฝึกฝนมากกว่านี้ก็จะดีขึ้นเรื่อยๆนะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ พี่ต้นค่ะ พี่ต้น
สวัสดีครับน้องแบรนดอน
สวัสดีค่ะ
อ่าจริงๆเนี่ย ด้วยลักษณะท่าทางของการแสดงออกเนี่ยรู้สึกว่าในนี้น้องแบรนดอนจะอายุค่อนข้างน้อยมาก แต่ว่ามีความกล้าแสดงออกค่อนข้างเยอะนะครับพี่ต้นพยายามจับสายตาของน้องแบรนดอนอยู่ น้องแบรนดอนมี eye contact บ้างในบางครั้ง แต่สิ่งที่จะขอชมก็คือมี feeling ของการแสดงออกทางใบหน้าค่อนข้างดีนะครับ ยังไงก็ขอให้โชคดีครับ
ค่ะขอบคุณค่ะแบรนดอนพักผ่อนได้เลยนะลูกอ่า ไป หล่อแล้วไม่อายนะยักคิ้วหลิวตานะ